ครับก็ มีเรื่องดีเกิดขึ้นในปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับบ้างตรงที่ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมกดเซตไม่ไปเลย นะครับอ่ะมาละ เราจะเห็นได้ว่าที่ผมพูดถึงตัวโค้งตัวเนี้ยนะฮะ โค้งตัวเนี้ยที่มันโค้งลงมาเรื่อยๆนะครับมันได้ออก
ก็คือ downtrend จุด high มันเตี้ยลงอ่า
ใช่ครับ อ่าแต่ว่ามันได้ออกจากโค้งแล้วตรงนี้
อ่า
ออกจากโค้งมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการออกจากโค้งตรงนี้นะครับผมใช้ศัพท์แบบลูกทุ่งหน่อยนะครับให้มันดูง่ายหน่อย <coughs> ทำให้มีความมีความคาดหวังนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆวันนะครับว่า เซตเนี่ยหวังผลการอาจจะอาจจะเท่านั้นนะครับที่ sideway up ขึ้นไปนะครับโดยในสัปดาห์นี้ มีแนว test ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับนะในขณะที่ด้านล่างเนี่ยมีแนว support ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย สิบหก นะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับ
อืม
อาจจะเป็นรอบหลายๆวันเลยที่เริ่มแหวกออกจากแนวที่ผมกำลังลากอยู่นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยออกแนวมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยที่ว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งไปชน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ถึง สี่สิบ แล้วถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันก็จะแสดงภาพที่เป็น negative ภายหลังแต่นะครับแต่ถ้ามันดีต่อเนื่องเป็น
ครับ
sideway up เนี่ยเผื่อว่าเราจะเห็นผลปลายปีนี้นะครับในในทางที่มันดีขึ้นนะครับกว่าช่วงนี้นะครับ
อืม
แม้ว่าระยะกลางถามว่าเป็นยังไงเราดู Daily Chart นี้ก่อนนะครับ โดย basic ของ <laughs> Daily Chart รูปนี้นี่ เดี๋ยวนะครับ ครับ เนี่ยฮะ การยก low ระดับเนี้ยนะของ Daily Chart เนี่ยกว่ามันจะเป็น
ครับ
Negative เนี่ยมันต้องต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบ โดย basic ซึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ปิดประตูเรื่องปีนี้ไปก่อน
อืม
ครับเพราะว่าปีนี้มันมันยก low ขึ้นอยู่แล้วนะครับเหลือแค่ว่าจะยก low หลุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บวกลบไหม ไอ้เก้าสิบนะครับเพราะนั้นเผื่อคุณเดวิดถามว่าระยะ
ครับ
สัปดาห์หรือระยะเป็นเดือนเป็นยังไงคำตอบก็คือเพิ่งออกจาก แนวที่โค้งลงนะครับนั้นสรุปกลยุทธ์ละสำหรับกลยุทธ์ของเซ็ตในช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็คือ ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปกติของมันนะครับโดยให้ระวัง resistance ที่ หนึ่งหกสามสอง หนึ่งหกสามแปด ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ คำว่าระวังคืออะไรคำว่าระวังในที่นี้นิยามของวันนี้คือ ขึ้นไปเยอะๆหน่อยให้รออ่อนตัวโดยหลักการและเข้า
ครับ
นะครับพอถึง หนึ่งหกสามสอง หนึ่งหกสี่ศูนย์ ยิ่ง หนึ่งหกสี่ศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย ต้องระวังว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันมีปรับไหมนะครับซึ่งมันไม่ไม่ใช่การ
อืม
take profit แล้วนะ อาจจะไม่เน้นการ take profit นะครับที่ resistance ไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับส่วนลงเนี่ยเน้นการ selective buy ที่ support หนึ่งหกสามสองไอ้โทษหนึ่งหกสองศูนย์ แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งกว่า
แต่แต่ว่าสัปดาห์นี้คุณกีรติจะให้ซื้อ
นะครับ ให้ซื้อฮะ
อืม
ครับคอมเมนต์ซื้อนะครับคอมเมนต์ซื้อในขณะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคอมเมนต์ sell on strength
อ่าอ่า
นะครับต่างกันคือเข้าไป bet ในเชิงซื้อนะครับที่ถ้าอ่อนตัวลงเนี่ยก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับจนกว่านะครับหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปด นะครับถึงจะกลับมา sell on strength โดยหลักการของเซ็ตนะครับแต่ถ้าเราเลือกตัวดีแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องไปดูถึงขนาดว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ย มันมีสัญญาณที่ควรจะทำ ขายกลับไหมเพราะบางทีเนี่ยหุ้นตัวที่เราเลือกเผื่อมันดีกว่าเซ็ตได้นะครับผมยกตัวอย่างนะถ้าคร่าวๆเลยก็คือมันมีกลุ่ม commerce ตัวหนึ่งที่เพิ่งแหวก channel ออกมา
ครับ
อ่าแหวกแหวกแหวกสามเหลี่ยมออกมาก็น่าสนใจในระยะกลางเลยนะครับนะครับแล้วก็กลุ่มกลุ่มฟินเนี่ย ถ้าอ่อนตัวเนี่ยนะมันจะมี สองสาม ตัวที่มี support ให้น่าซื้อนะครับเพื่อเพื่อหวังผลระยะสัปดาห์เลยนะครับ
ครับ อืม
คุณเอกวิทยามีอะไรเสริมก่อนไหมครับ
ครับคือคืออย่างนี้คือประเด็นตอนนี้ชัดเจนคือ สองสามสัปดาห์คุณกีรติพยายามเน้นเรื่องขายแต่สัปดาห์นี้เน้นเรื่องซื้อคำถามก็คืออย่างนี้ คำถามก็คือกรอบที่คุณกีรติให้เมื่อสักครู่นี้มันเป็นกรอบระยะสั้นที่ประมาณหนึ่งหกสามสอง หนึ่งหกสี่ศูนย์อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่เลือกรายตัวจริงๆเนี่ยการการดูเซ็ตอย่างเดียวบางตัวมันอาจจะไม่มีแกปถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปลงลงรายละเอียดที่รายตัวอีก
ครับ
เวลาเราเล่นจริงถูกต้องไหมฮะ
ครับ ฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการของของเซตเนี่ยถ้าเราไปดู weekly chart ตรงนี้นะครับ มันจะพบว่ามันมันยังมันยังอยู่ในแดนสูงนะครับแต่ว่ามันไม่มีใน
อืม
weekly chart นะไม่มีความเป็น negative หรือไม่มีสัญญาณ sell signal นะครับแต่ถามว่าลงทุนเนี่ยของ
อืม
SET Index ได้อะไรก็เหมือนที่คุยกันไปอะ ต่อให้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันก็ไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับลงทุนนะครับและเทียบกับดัชนีนะแล้วก็เทียบกับหุ้นนี่ยิ่งต้องเลือกเลยเพราะนั้น
ครับ
ในทางการลงทุนเนี่ยมันก็ต้อง selective นะครับแล้วก็ไปลงทุนแค่ เขาเรียกระยะเป็นเดือนนะครับไม่ไม่ระยะหลายๆปีนะครับ
ครับ อ่า
ดังนั้นมันมันมันจะยากตรงนี้แต่ว่าบนบนทุกอย่างมันจะเป็นดาบสองคมนะครับถ้าหากท่านเนี่ยสนใจนะครับลองไปเรียน เอ ที เอส เอ็ม ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันนะครับว่า
ครับ
จะมีวิธี selective แบบไหนนะครับแต่ว่าโดยหลักการของเซตเนี่ยขึ้นไม่ได้เน้นการขายแล้วนะครับที่ resistance หนึ่งหกสามสอง หนึ่งหกสี่ศูนย์ แต่เน้นการรออ่อนตัวแล้วเข้านะครับเพียงแต่ยุติตอนที่แบบวิ่งขึ้นเยอะๆหน่อยแล้วก็รอมันอ่อนลงมาบ้างนะแต่ว่าบางตัวเนี่ยเราเราจะกันหมดทุกทางเลยนะที่ว่าถ้าดัชนีขึ้นเนี่ยมันมีตัวไหนเคาะได้บ้างนะครับแล้วถ้าดัชนีลงเนี่ยเราจะตั้งตัวไหนนะส่วนใหญ่การลงเนี่ยเราจะเลือกแบงก์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ฟินนะครับแล้วก็กลุ่ม
อืม ครับ
commerce หลักตัวหนึ่งลงซื้อขึ้นซื้อ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไปที่ เซ็ต ห้าสิบ นะครับคงไม่ได้ไปที่รายกลุ่มแม่คุณเอกวิทยา
อาจจะไปสักแบงค์สักกลุ่มหนึ่งเพราะอาทิตย์แล้วแบงค์แบงค์ฮอตอาจจะได้สักสามนาทีฮะสามนาทีนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นก่อนถึงตรงนั้นเนี่ย เซ็ต ห้าสิบ จะมี support เก้าเจ็ดหก แล้วก็ เก้าเจ็ดสี่ นะครับเก้าเจ็ดหก
ฮะ
เก้าเจ็ดสี่ เนี่ยโดยหลักการของ เซ็ต ห้าสิบ ใช้ซื้อ นะครับใช้ซื้อแล้วถ้าถามว่าจะหมุนรอบเร็วตรงไหน
อืม
ต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับแล้วมาอัปเดตคือ ห้าแปดห้าถึงห้าแปดหก ในการเล่นสั้น
ครับ
กด เก้าแปดห้าถึงเก้าแปดหก นะครับในการเล่นสั้นครับทีนี้ถ้าเราไปดูที่กลุ่มแบงค์นะครับ
อืม
กลุ่มแบงค์เนี่ยทำได้ดีเกินคาดนะครับวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับจะมี
ครับ
support สี่ศูนย์ห้า กับ สี่ร้อย ไว้ซื้อแค่นี้ สี่ร้อยห้า กับ สี่ร้อย นะครับโดยถามว่าตัวไหนมันก็เป็นตัวเดิมๆที่มีข่าวนะครับสองตัวหลักนะครับสี่ร้อยห้า กับ สี่ร้อย นะครับแต่เอ่อแต่ถามว่ามีตัวอื่นที่อาจจะเป็นม้ามืดไหมก็รออัปเดตนะครับแต่ว่าตัวหลักๆที่แกว่งอ่ะก็มีสองตัวก็ตั้งที่
อืม
สี่ร้อยห้า กับ สี่ร้อย นะครับถ้าถามฟินเนี่ยมันจะแตกแยกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการฟินเนี่ยต้องไปเลือกรายตัวแต่ว่ามีถึงสามตัวนะครับส่วนกลุ่มที่ <coughs> กลุ่มที่โดยหลักการของของตัวของตัวกลุ่มเองเนี่ยไม่น่าเทรดนะครับก็คือ Energy
ฮะ
Energy กลับไม่ไม่เห็นอะไรนะครับโดยเวลาเด้งเนี่ยจะมี Basic Resistance ที่ สองหมื่นสี่พัน ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็
อืม
สองหมื่นสี่พันสองร้อย แต่ว่าเข้าไปตรวจรายตัวเนี่ยต้องรออัปเดตแม้กระทั่งกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยต้องรอการสร้างเขาเรียกอะไร การสร้างคลื่นระดับนาทีที่ confirm ขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง นะครับแต่ถามว่าตอนนี้เป็น
ฮะ
negative ไหมไม่ตอนนี้เป็นกลางเฉยๆงั้นใครจะชิงวัดดวงกันแล้วแต่เพราะฉะนั้นตัวเด่นๆก็ดังที่กล่าวไปนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเฝ้ากลุ่ม
อืม
transportation บางตัวนะครับแล้วก็เฝ้ากลุ่ม ไอ ซี ที บางตัวที่มี ข่าวว่ามันผลประกอบการไม่ดีแล้วลงมาแรงๆเนี่ยอาจจะมีการที่จะพยายามเก็งกำไรขึ้นไปโดยดูจังหวะเอาว่ามันเกิดอาการไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยรายตัวแล้วยังมีตัวเล่นอยู่นะครับแล้วก็โดย Set Index เนี่ยสรุปเป็นประเด็นสำคัญคือลงเลือกซื้อขึ้นเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องขาย
ครับ
นะครับ
ครับชัดเจนครับชัดเจนลงเลือกซื้อขึ้นไม่ซีเรียสเรื่องขายก็คือ
ครับผม
ภาวะตลาดอ่ะมัน positive กว่าเมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาแหละเอาโทนโทนเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
โทนเป็นอย่างนั้นนะครับเพียงแต่กรอบที่คุณกีรติให้สัปดาห์นี้ก็ยังยังไม่สูงเท่าไหร่นะหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสี่กว่า ก็สิบสิบกว่าจุด
เอ่ออันนี้เป็นอันนี้โทษนะครับอันนี้เป็นแค่กรอบ resistance นะครับตัวมันเองเนี่ยที่เราบอกว่าไม่ไม่ซีเรียสเรื่อง take profit เนี่ยก็เพราะเราปล่อยมันรันได้นะฮะว่ามันจะไปเท่าไหร่
ครับครับ
แต่เราไปอั้นข้างล่างว่าหนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งกว่าเข้าไปซื้อแล้ว นะครับแต่ด้านบนเนี่ยเวลาเวลาสมมุติว่าเรามอง
อืม
sideway up เนี่ยเราจะไม่ซีเรียสในการวางขายในจุดย่อยๆแต่ถ้าถามว่าจุดใหญ่อยู่ตรงไหนนี่ครับเส้นนี้
อืม
เส้นนี้นะครับ
คือคือ downtrend เส้นใหญ่เลยครับ
การลากหัวกับหัว ใช่
วัดจาก high ลงมา high
ใช่คือการลากหัวกับหัวแต่ถามว่าหัวกับหัวเนี่ยจุดใหญ่เนี่ยคือจุดที่ไม่ทะลุขึ้นใช่ไหมคำตอบคืออาจจะไม่ใช่นะ
ครับ
เพราะว่าในภาวะตลาดที่ยกโลแบบเนี้ยสักวันนึงมันจะทะลุขึ้นไปได้ด้วยนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่จุดที่บอกว่าจุดใหญ่หมายถึงจุดเลวนะไม่ใช่แต่หมายถึงจุดใหญ่ในการดูว่า
ครับ
breakout ไหมเท่านั้นนะครับนั้นสรุปกลยุทธ์ของสัปดาห์นี้จึงเปลี่ยนไปตรงที่ว่าลองเบสในเชิงซื้อดูครับตอนอ่อนตัวครับ
ครับ ครับ
แล้วพบ
ครับเราพบกันพรุ่งนี้วันอังคารเย็นๆครับขอบคุณครับคุณกีรติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ